นี่ครับยางกินในฮะที่พี่ๆน้องๆหลายคนถามผมนะครับว่ารถโหลดแล้วไม่ใส่ปีกนกเนี่ยยางมันจะกินในไปแบบเนี้ย อันนี้คือเราสลับจากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังแล้วนะครับเราดูข้างนู้นข้างนู้นไม่เยอะ นะครับข้างนี้เยอะเห็นชัดเลยนะเป็นบ้างๆคือเสียยางเลยนะครับรถคันนี้ไมล์ประมาณ 60,000 โลเปลี่ยนมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับนี่ครับตัวนี้ที่หลายๆคนถามผมว่าปีกนกปรับองศาจำเป็นไหมนะครับนี่คือตัวนี้อันนี้คือลูกค้าเดิมเลยนะครับอันนี้เป็นค่าศูนย์นะครับนี่ก่อนเราที่เราจะตั้งนะครับตอนนี้มันติดลบนะครับ ลบ .1.14 นะครับจริงๆมันต้องไม่เกิน 0.5 นี่ครับคันนี้นะฮะคันที่บอกว่ากินยางนะครับ ล้อมันเอียงนะครับ นะครับ คือตัวปีกนกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับก็แนะนำว่า Fortuner เนี่ย ควรใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ต้องตั้งศูนย์บ่อยๆสลับยางบ่อยๆไม่งั้นก็จะติดลบแบบนี้นะครับ ใส่เป็นชุดทูนซีรีส์โหลด 1.5 มานะครับลองดูยางหลังที่สลับมาเนี่ยคือกลมปกตินะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับสำหรับรถที่โหลดแล้วนะครับแนะนำว่าถ้าไม่เปลี่ยนปีกนกนะครับจำเป็นจะต้องตั้งศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลหรือก่อนหน้านั้นแล้วก็สลับยางด้วยนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนปีกนกแล้วเนี่ยอายุการใช้งานจะมากกว่าคืออาจจะไม่ต้องตั้งศูนย์ถี่ขนาดนั้นคือสลับยางปกติแล้วยางก็จะกลมไม่กินในแบบไอ้เส้นหลังแบบนั้นนะครับอันนี้คือเป็นคลิปสั้นๆฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆน้องที่ใช้รถตระกูล Fortuner หรือ Mu X ตระกูลต่างๆเนี่ยที่โหลดแล้วนะครับแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนปีกนกไปปรับองศาแบบโหลดนะครับเพื่อให้มุมล้อเนี่ยส่วนที่มันชดเชยหายไปเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วก็รถก็จะขับดีขึ้นด้วยแล้วก็ยางเส้นละ6,000 กว่าเนี่ยก็จะอยู่กับเราไปได้นานนะครับเพราะรถคันนี้ดอกยังหนาอยู่เลยนะครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ